คือจังหวัดลุงบอกว่าสามหมื่นเตา
เพิ่นเข้าใจว่า สามเก้า
สามสามเก้าสองร้อยห้าสิบครับ
วันนี้สมมติมาเห็นเห็น
สต็อกของของสหกรณ์เนี่ย
ผมยังเมื่ออยู่
เป็นสามเจ็ดตัวละสามเจ็ด
ผมยังเมื่อมื้อนี้ล่ะ
แต่ส่งให้เขาน่ะสามเก้า
อืม เอาเก็บใส่แฟ้มไว้
เห็นบ่เฮาอยู่
แสดงว่าผู้ใดได้เปรียบผู้ใดได้เสีย
แต่ละรอบอะค่ะ
สกตได้ได้เปรียบ
เปรียบครับ
เขาเอิ้นพุทธปูนะมันช็อตเฮา
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาตามแผนตรวจการนะครับ วันนี้มาเหลืออยู่เจ้าหน้าที่เราอยู่สามท่านนะครับ
สามพันอ
เพราะว่าติดภารกิจกันหมดนะครับ ตรวจการสกตนะครับ ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีในการตรวจการนะครับ ของสหกรณ์นะ เมื่อวานนี้ตรวจสต็อก โครงการเลี้ยงโคส่งเสริมการเลี้ยงโคของสกตนะครับ อยู่ สำนักงานนะครับ วันนี้ก็ออกพื้นที่ ออกมาตรวจสต็อกโคตามคอกนะครับ แต่ละคอกแต่ละคอกนะครับ วันนี้มาที่ไหนเนี่ยเราหมีเนาะ บ้านเราหมีนะครับ บ้านเราหมีตำบล
เอาหมุน
ตำบลเราหมีอำเภอดอนตาลครับ เมื่อกี้เข้าไปตรวจแล้วสองคอกมา อีกคอกนี้เป็นคอกที่สามนะครับ ของ นนทวัฒน์คอกนนทวัฒน์นะครับ มีสต็อกตามสต็อกอยู่ห้าตัว
มีวัวกี่ตัว
นนทวัฒน์เนาะ
อืม
รุ่นเดียวกันหมดเนาะราคารุ่นเดียวกันหมด
อืมสามสิบเก้า
สามเจ็ดนะ
สามเก้า
แต่ที่คนงามมาหาทำเป็น
สามเจ็ด
อืมสามเจ็ดนะ
ไม่พูดไม่จาเลยนะ
นนทวัฒน์
เออเขาคือว่าสามสิบสองสามเจ็ดเนาะ
อืมตามสต็อกมัน สามเจ็ดสองห้าศูนย์ตัวตัวหนึ่งสามเจ็ดสองห้าศูนย์
มันไม่น่าจะได้ราคาหลายกับมูมันหนีนะลุงเนาะ
เป็นพันพันเดียวกันเช่าเล่คือกันเนาะ
อันนี้มามัน
บามันบ่เนี่ย เขาเมืองจากไหนจากเช่าเล่กับบามันครับดูจาก
อันนี้มามันเลือดลอยแล้วนี่
ประมาณเลือดร้อย
เจ็ดสิบห้าแม่น อันนี้งัว นี่ผสมมามันมั่ง
ผสมบามันเขาดูจากเพราะว่าหนอกเป็นบ่ส่วนหนึ่งเกี่ยวเกี่ยวของมันเนาะ
แม่นแม่น แม่น
นี่ครับตัวนี้นะบามันหรือว่าเพิ่นว่าเลือดร้อยนะครับ
แม่นมามัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พงว่าเลือดร้อยเนี่ยเราดูจากหงอก
แม่น
สวยมากครับตัวนี้ ตัวผู้
อันนี้พ่อนี่ แม่มามันนี่
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวผสมมา
อืมสวยนะ
นอกจากมามันแล้ว
ตัวดำๆตัวน้อยกับบามันนะ
แม่น
ดูหนอกมันเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ว่า
มาจากที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมุกดาหารนะครับเป็น
ไปไกลก็ได้ มันสิถ่ายรูป
ทีมตรวจการสหกรณ์นะครับหมู่บ้านเขาไปตรวจสต็อกงัวของสกตแล้วก็เลยออกมาซูมเมืองตามคอกนะครับ
อันคุณลุงเชิญยับไปทางคนในหนูสิพาลุงเห็นง้อคน
นะครับมาขอข้อมูลเมือง
แต่งตัวรอเลย
รอได้
โอ้ว่าสิไปอั่นซื้อของ
สต็อกของเขานี่ของ
งัวบักใหญ่ดิเจียวเจียว
ใหญ่ดิบ่ใหญ่นะ
ของมันทวัดนี่
เดี๋ยวไปพุ่นเดี๋ยวสนามไป
ตามสต็อกแบบนี้เนาะ
ครับ
มันหาตัว ราคานี่
สาม
สามเจ็ดสองห้าศูนย์ ตอนเข้ามาเนี่ยตามสต็อก ของสกตเนี่ย
เท่าไดก็ครับ
สามหมื่นเจ็ด สองร้อยห้าสิบตัวละ
ตัวละ
มันบ่แม่นเด้ครับ แม่นบ่
เดี๋ยวไปจะ
สต็อกมาตั้งนี้
ต้องไปเบิ่งกันเลยคุยกันเลย
รวมแล้วงัวเข้าเนี่ยมันเป็นแสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบบาทซ้ำกับของคุณยายพงษ์นะสต็อกเข้า
เปลี่ยนกับห้องเดียว
ซี่ซี่ข้อเนี่ยอันเดียวกันหมดเลยในบ้านเขาเนี่ย
เปลี่ยน ครับ
ราคาเดียวกันหมด อันนี้ตามสต็อกแล้วก็ ของเขาเนี่ยคือ เข้าใจเนาะคือเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็หักค่าใช้จ่าย รายได้กับเครื่องเครื่องนึงกับสกตเป็นป่ะครับ
ครับแม่นครับ
อืมแล้วก็ในส่วนของอาหารพวกยาพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นของเขาเป็น เป็นเป็นคน
เป็น
เป็นลูกหนี้
ก็ได้กันครับทำกัน
อืม
เป็นเป็นเป็นมันดูได้หายก็ค่าใช้จ่ายกี่หักกัน
เออ คือสกตเขาจะตั้งเขาเป็นลูกหนี้
แม่นครับ
นะครับในถ้าขายแล้วค่อยมาหักกบลบหนี้กันออกไปเนาะ
แม่นแม่น
นะครับ เอ่อของเขาจะมีที่เอามาเริ่มไอชุดแรกเนาะมีอาหารอาหารผสมนี่หกพันสามเนาะ
ครับ
ถูกต้องเนาะ ยาบำรุงสองร้อยห้าสิบยาถ่ายพยาธิสองร้อยห้าสิบ เบอร์หูเจ็ดสิบห้าบาท ยาคุมเหน็บใบหูสามร้อยอาหารผสมวันที่ ช่วงวันที่สาม มีนามาหกหามาอีกเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
ตามรายการนี่เนาะที่เขารับมาจากสกต
ครับ
ตรงเนาะโอเค
เอาอันคือจังหวัดลุงบอกว่าสามหมื่นเตา
เพิ่นเข้าใจว่า สามเก้า
สามสามเก้าสองร้อยห้าสิบครับ
เดี๋ยวนะ
จบ มามันจะดูให้
อันนี้รายการแว่นตาเขาอยู่ไสนะ
อันนี้สิแม่นอาหารครับ
ยาอันนี้นะ
โคขุนนี่เด้นี่นี่นี่สามเก้า
เอามือออกก่อน
นี่
อืมห้ามไปสามตัวเนาะ
อืม สามเก้านะ
นี่ วันที่เก้า
สามเก้าสองห้าศูนย์
เก้าสามหกห้า
เก้ามีนาหก
เก้า
งัวงัวมานั้นวันที่แปดมีนาครับ
ห้า
อ๋อ งัวมาแปดปีหน้า
ครับ
โอ้แสดงว่ามามาหลังของคุณยายอืม
น้ำนะมาน้ำผม
แปดหนึ่งหกห้า แสดงว่าสต็อกเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสต็อกมือเดียวกันเลยเด้อเนี่ย
แม่น
อืม แปด
ถือว่าแบบจะคือจะป้าวันนี้จะไม่เฮมาเห็นไหนหู
สต็อกของสต็อกของของสหกรณ์เนี่ย
ผมยังเมื่ออยู่
เป็นสามเจ็ดตัวละสามเจ็ด
ผมยังเมื่อมื้อนี้ล่ะ
แต่ส่งให้เขาน่ะสามเก้า
เอาเก็บใส่แฟ้มไว้
เล่นเดี๋ยวห้องเห็น
นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วคอกที่ คอกที่สองนะครับ อยู่เหล่านี้ นะครับวัวของ ผู้ใหญ่นนทวัฒน์นะครับ คอกสาม อ่าคอกสามต่อไปเป็นคอกที่สี่นะครับ คอกที่สี่ของ นางประพันธ์นะครับมีห้าตัวนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ สุดยอดนะครับ มานาว่า ป่าอ้อย นนกมันไปหาแมงมะลิหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังไปเดินทางไปที่บ้านหนองกระยังนะครับอำเภอดอนตาล ไปอีกคอกอีกสองคอกนะครับมันจะมีคอกของอัชรากับคอก บุญเรืองนะครับ คอกละยี่สิบตัวนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่คอกที่บ้านนาว่า นะครับ จากทีมงานตรวจการมีทั้งหมดกี่คนนะ
แปด
แปดคนนะครับแต่วันนี้เหลือ
สาม
สามสหายนะครับ บางคนครับนะครับ
สามพร
น้อยวัยวิทย์นะครับ
เมาแม็ก
ที่ใช้รถตู้เพราะว่าเรามีแผนแผนงานไว้อยู่ทั้งหมดแปดเก้าท่านนะครับที่จะออกพื้นที่นะครับก็ขออนุญาตใช้รถตู้แต่พอดีว่าทางทีมงานหลายๆท่านทั้งหัวหน้าธเนศพอดาทีมงาน ติดภารกิจนะครับวันนี้ก็เหลืออยู่แค่สามท่านนะครับ
น้อย
ก็เลยจำเป็นต้องใช้รถตู้เหมือนเดิมนะครับ แต่พื้นที่ก็ ถนนหนทางก็สะดวกสบายอยู่ครับแต่มันจะยากหน่อยตอนเข้าไปหาครอบครัวนี่ของสมาชิกนะครับ แม่นอยู่บ่
แต่พี่น้อยจะพาไปเนี่ย
เอาไป
เล็งใส่กวงย่างโดนนะ
เออเล็งใส่กกย่างคุณว่ากกย่างซอยขางวัดเลี้ยวขวา
แต่ว่าวัดวัดอยู่ในบ้าน
ขนาดพี่น้อยเนี่ยนี่ก็เสิร์ชไอเต้จะพามา ต้องบิดออกไอเต้พามาซื้อไหนรถ
ลงทางเด้บัดนี้ทางนี่ไปทางไหนบัดนี้
มีทางไง
งงเลยบัดนี้ เคยมีประวัติมาแล้วครับไปตาม จี พี เอส ไปสุดท้ายอยู่น้ำนี่
ป่าช้าบ้านโพนทรายมีแต่หลุมศพ
ยังพึ่งเขามานะ
ใหญ่ก็ใหญ่แท้ๆนี่แต่ต้นบักใหญ่
งัวไปงัว
ตรงนี้ไงมันหลุม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นแปดเจ็ดต้นต้นใหญ่ๆนะ ซอยข้างวัดต้นยางใหญ่
บึงคอกงูซ้ายมือนั่นน่ะคอกงูน่ะพุ่น
เพิ่นสิมายืนรัด อืมขอกว่า
เออไปคอกงูไปเลยแม่นแหละ
มาแล้วของเขาเป็นคอกที่หกที่ผมมาเนี่ย เจ็ด ของเขานี่จะขายรอบใดครับเดือนไหนประมาณเดือนใด เมษา จังของของฟางนี่เพิ่นคิดคิดเป็นมูลค่าให้เราบ่ ก้อนละเท่าใดเพิ่นคิด